We are one grain of sand in the middle of the ocean. Can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better know those risks, cold blood on my fist. We fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Hypnotized, look in my eyes, I'm on the rock sky. Rise, rise, pull up my size, trying to make sense of it all the prize. Highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now. We all too big to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when it's risk involved. I got a path, got a letter, got a wish it all. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple million now, I'm causing a commotion. I've been you hear my name all around the world like an explosion.
We are the apocalypse and a pill that keeps.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่ององซานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นด่านใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Foggy Mountain นะฮะ มีแต่คนเล่นรถคาร์ทีนะฮะ นี่ครับ คนที่หนึ่งก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ซิปนะฮะ ก็ทำได้หนึ่งนาทีสามสามถือว่าโคตรเร็วเลย อันนี้ผมใช้ใน Off Dark เล่นนะครับ ตามสถิติที่ผมเล่นเลย ผมจะมาสอนว่ามันเล่นยังไงนะฮะไปมานะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ ก็ให้ก็เปิดตัวก่อนนะฮะ ก็อันดับแรกเขาให้เปิดตัวก่อนนะฮะ พอมาตรงนี้ปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตัวก่อนนะฮะ พอมาถึงตรงนี้ก็ให้ quick turn นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ over drift ไป จุดนี้นะฮะ ก็เป็นจุดปัญหาหนึ่งนะฮะ ก็คือเข้าโค้งเวลาเข้าโค้งมันจะชนนะฮะ เวลาใช้ over drift นะฮะ ต้องเข้า เข้าให้หัก สี่สิบห้า องศานะฮะ ถ้าหัก สี่สิบห้า องศาเกินไปมันจะชนนะฮะ ต้องหักพอประมาณนะ ดูฮะ นี่ นี่แล้วก็ตรงนี้ให้เลี้ยงดาวแล้วก็ quick turn ด้วยนะฮะ แล้วก็จุดต่อไปก็ตรงนี้มีเลี้ยวก็ให้ overdrift หนึ่ง สอง นะฮะ ก็ตรงนี้ overdrift นะฮะ ตรงนี้ก็ overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ จุดนี้นะฮะ ตรงกลางนะฮะมันจะมีแท่น speed นะฮะ มันจะมีแท่น speed ถ้าเราเข้าไปความเร็วมันจะไม่เพิ่มทันที แนะนำให้เบี่ยงไปทางซ้ายนะฮะ เบี่ยงรถเราไปทางซ้ายแล้วก็ใช้ heavy brake นะฮะ แล้วก็ heavy brake ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ส่วนจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ ไอจุดเมื่อกี้พอเราเบี่ยงมาแล้วใช่ไหมฮะ นี่หยุดก่อนฮะ พอพอเราเข้าแท่นนะฮะ ก็แนะนำให้เบี่ยงขวาไปอีกทีนึง ถ้าเราไปตรงๆอ่ะความเร็วของแท่น speed มันยาวมาก ก็พอเหยียบแท่น speed แล้วใช่ไหมนะฮะ ให้เบี่ยงไปทางขวาให้เร็วที่สุดนะฮะ มาตรงนี้นะฮะ พอตรงนี้เลี้ยง boost มาเสร็จนะฮะ ให้ overdrift มาฮะ ระวังอย่าชนด้วยตรงนี้จุดพลาดก็มีโอกาสพลาดอยู่นะฮะ ดับ เบิลยู ซี ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็พอ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เสร็จแล้ว แล้วก็ quick turn อีกหนึ่งรอบเพื่อเก็บเกียร์ในตัวในทางต่อไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เลี้ยง boost มาตรงนี้นะฮะ ก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ให้เบี่ยงไปทางขวาแล้วก็เลี้ยง boost นะฮะ นี่ ก็รถที่ใช้นะผมจะเป็น Knight of Dark ฮะทำไมผมถึงใช้อะใครที่มี Knight of Dark อยู่ก็ใช้ได้นะฮะ เพราะด่านนี้อะไรต้องใช้ mini boost ค่อนข้างยาวนะฮะ แล้วก็ต้องใช้รถที่แรงด้วยรถ Knight of Dark ก็ใช้ได้นะฮะ หรือว่าใช้ Point Man ใช้ Violet Flame ก็ได้นะฮะ ก็รถขั้นต่ำนะฮะ ตรงนี้นะฮะ Overdrift มานะฮะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านี้ให้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ด้านหน้านี้นะฮะ ให้กด อี ซี ยู นะฮะ ดูนะฮะ นี่ให้กด อี ซี ยู นะฮะ ระวังอย่าชนขอบด้วยนะฮะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้ W ให้ W C W W นะฮะ นี่ด้านหน้ามันก็จะมีทางลงฮะ ก็ให้เลี้ยง boost นะฮะ นี่ เลี้ยง boost ไปหนึ่ง แล้วก็สอง สามนะฮะ เลี้ยง boost อย่างน้อยสามครั้งแล้ว พอมาถึงตรงที่จะเลี้ยง boost อีกนะฮะ ให้เราทำการ W C W W แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดปัญหาอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะบางคนก็จะชนตรงนี้นะฮะ ก็ให้หักซ้ายให้เร็วที่สุดนะฮะ อ่า เกือบชนแล้ว หรือว่าชนแล้วไม่รู้นะฮะ นี่ จุดนี้ก็จุดปัญหาอยู่นะฮะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ให้ heavy brake นะฮะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็จุดนี้นะฮะ ให้เราเข้าแท่นทางขวานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้อย่าไปให้ตรงที่สุดมากเกินไป ให้เบี่ยงไปนิดนึงนะฮะ พอพอใกล้จะลงอะนี่ ให้เบี่ยงไปนิดนึงเนี่ย ไอจุดนี้คือจุดปัญหานะฮะ ไม่จุดด้านหน้าคือจุดปัญหา นี่ จุดนี้นะฮะ จุดปัญหาของใครหลายๆคนของด่านนี้ จุดปัญหาก็คือว่าจุดนี้มันจะเรียง boost ไม่ค่อยติดเลยนะฮะ เพราะความเร็วมันไม่ถึงนะฮะ นี่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป พอถึงตรงนี้ปุ๊บ นี่ ให้เบี่ยงซ้ายมานิดนึง นี่ จุดนี้แนะนำให้อะไรหักไปทางขวานะ ให้รถมันหักไปทางขวา ถ้าหักไปทางซ้ายก็คือมันจะเรียง boost ไม่ได้นะฮะ ให้หักไปทางขวานะฮะ หักทางขวานี่ มัน มันจะเรียง boost ได้นะ นี่พยายามอย่าชนนะครับ นี่ เลี้ยง boost ห้าครั้งนะฮะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ให้กดเบรกด้วยนะฮะ เพื่อป้องกันที่รถไหลนะฮะ นี่กดเบรกไปด้วย แล้วก็ quick turn ให้เร็วที่สุด พยายามอย่าชนตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ให้ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ ส่วนจุดนี้นะฮะ ก็ให้ไปทางขวานะฮะ จุดนี้ก็ไปทางขวานะฮะ แล้วก็เก็บเกจไนโตรด้วยนะฮะ เพื่อเราจะใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทางข้างหน้านะฮะ มาตรงนี้ก็เลี้ยง boost ธรรมดานะฮะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะฮะ แล้วก็เก็บเกจไนโตรด้วยเพื่อไปใช้ทางข้างหน้านะฮะ แล้วก็ให้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นในออฟดาร์ก็ชิวๆนะฮะ รถคันอื่นไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงได้เปล่านะฮะ แต่ในออฟดาร์นะผมแนะนำด่านนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ quick turn นะฮะ แล้วก็ถึง lap ที่สองทันทีนะฮะ lap สองนะ ถ้าเราเข้า lap สองนะฮะ แนะนำให้ไปทางตรงไม่ต้องเบี่ยงลงนะฮะ ไปทางตรงอย่างนี้ นี่ แล้วก็ในออฟดาร์ก็โกงนะฮะ เลี้ยง boost ยาวๆไป พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็ overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จุดนี้จะเปลี่ยนไปใน lap สองฮะ ก็คือ quick turn นะฮะ แล้วก็เก็บ mini boost ที่เรา quick turn ไว้นะฮะ แล้วก็ไปใช้ตรงที่อยู่ใกล้ดาวนะฮะ ก่อนที่จะถึงดาวนะฮะ ให้เรากด heavy brake แล้วก็กด boost ที่เหลืออยู่นะฮะ แล้วก็ทำการ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สองฮะ ก็เหมือนเดิม อี ซี ยู ย้ำว่าใช้ตรงนี้นะฮะ โอดิฟมา เนี่ย ใช้ตรงนี้ อี ซี ยู ก็ใช้ตรงนี้อยู่แล้วแหละ ก็ ดับเบิลยู ซี เนี่ย ตรงนี้ผมพลาดอยู่นะฮะ เพราะรถมันไหลอะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ส่วนจุดนี้นะฮะ ก็ถ้าเราจะเข้าเส้นชัย เราทำให้รถไหลไปเลย หรือไม่ก็อะไรฉลับดิฟไปเลยนะฮะ นี่ แล้วก็นี่เข้าเส้นชัยที่เรียบร้อยหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ เรา เรา เราจะมาดู Easter egg กันนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ Easter egg นี่ เราเข้ามาตรงนี้แล้ว Easter egg ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่แหละ Easter egg เดี๋ยวเราพาไปดูกัน Easter egg อยู่ด้านล่างนี้ นี่ให้ลงไปเลย นี่ Easter egg ก็อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของ Easter egg กัน แล้วก็ด้านในนี้ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ อันนี้ก็ค่อนข้างสวยนะฮะ ด้านในของด้านใน Easter egg แล้วก็ตรงนี้ด้วยจุดเด่นนะ นี่จุดจุดเด่นอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นน้ำพุด้วยโคตรสวยเลยด่านนี้ มีน้ำพุอยู่ด้านล่างด้วย Easter egg ก็ประมาณนี้นี่แหละ มันเข้าทางอื่นได้ไหมลองดูกัน ทางนี้ก็เข้าได้แต่มันไม่มีอะไรนะฮะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้มีทางไหม ตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ ที่ Easter egg ก็ประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะจบคลิปนะฮะ แล้วก็เราจะมาบอกกิจกรรมนะฮะ มีกิจกรรมที่ทำภารกิจกับเกี่ยวกับด่านนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ นี่ครับกิจกรรมท้าทายแผนที่ใหม่นะ ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะฮะ นี่ได้คูปองด้วย แล้วก็กิจกรรม Mid Autumn นะฮะ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็เอาไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังก็ได้นะฮะ อันนี้ได้ฟรีอยู่แล้วนะฮะ ก็ภารกิจทำยังไงนะ ก็ล็อกอินให้ครบสองวันฮะ กิจกรรมนี้ถึงจะได้สัตว์เลี้ยงตรงนี้ถาวรนะฮะ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยนะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคลิปด้วยด่านใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป